ประวัติและผลงานครูภาษาไทยดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์ดอกเตอร์ณัฐกิจ สิริวัฒนาธากุล ประวัติการศึกษา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรและการสอน กลุ่มวิชาการสอนภาษาไทย ผลสอบวิทยานิพนธ์ดีเยี่ยม มหาวิทยาลัยศิลปากร
ทุกคำบ่นว่า
วิทยานิพนธ์ ได้รับทุนอุดหนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
คือความปรารถนาดี
วช
ใช้ความเมตตาปราณี
ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต
คอยชี้หนทางเดินให้
หลักสูตรและการสอน กลุ่มวิชาเฉพาะการสอนภาษาไทย
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ผลสอบวิทยานิพนธ์ดีเยี่ยม
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ศึกษาศาสตร์บัณฑิตภาษาไทย
เป็นคนผู้ให้วิชา
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยศิลปากร
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู
นักเรียนทุนรัฐบาลโครงการผลิตครูการศึกษาขั้นพื้นฐาน
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
รุ่นแรกของประเทศไทย
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
สอบบรรจุเข้ารับราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
วิชาเอกภาษาไทย
ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา
ได้ลำดับที่หนึ่ง
เหนื่อยกายและใจ
ประสบการณ์ทำงาน
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ประสบการณ์ทำงาน ข้าราชการครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ี ความภูมิใจ มิได้อยู่ใน พานไหว้ครู
อาจารย์ประจำสาขาวิชาการสอนภาษาไทย
แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ประธานหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต และศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต
เมื่อจ้างลำแต่ง
สาขาวิชาการสอนภาษาไทย
ยังทายสุดแรงที่มี
กรรมการสัมภาษณ์นักศึกษาประเทศกัมพูชา
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ที่ได้รับพระราชทานทุนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ทุกคนคือศิษย์
สยามบรมราชกุมารี เพื่อศึกษาต่อระดับปริญญาโท
ตลอดชีวิตของครู
สาขาวิชาการสอนภาษาไทย
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
ผู้ทรงคุณวุฒิ
ไม่ต้องให้ครูก็ได
พีรีวิว
้
พิจารณาบทความเพื่อตีพิมพ์ระดับชาติ
มีชีวิตที
ผู้เชี่ยวชาญตรวจผล่งานทางวิชาการ
สดใส
เพื่อขอมีและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจ
และเชี่ยวชาญของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ให้ครู
วิทยากรอบรมครูภาษาไทยและครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ วิทยากรบรรยายให้กับนักศึกษาสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ วิทยากรบรรยายเตรียมความพร้อมการสอบโอเน็ต แกดเชื่อมโยงภาษาไทย สอนภาษาไทยทุกระดับการศึกษา ได้แก่
ภูมิใจ
ระดับประถมศึกษา
มิได้อยู่ใน
มัธยมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโท
พานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
และปริญญาเอก
ว่าศิษย์ นั้นไปได
อาจารย์ดอกเตอร์ณัฐกิจ
้ดี
สิริวัฒนาทากุล
เรือจ้างลำแกร่ง
ได้สร้างลูกศิษย์
ยังพายสุดแรงที่มี
ผู้เปรียบเสมือนพลังสำคัญของชาติ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ให้พวกเขาเหล่านั้น เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
โดยใช้พลังของภาษาในการขับเคลื่อนความพร้อมความเป็นพลเมืองไทย
คือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู
และพลเมืองโลก ฝึกกระบวนการการใช้ภาษาไทย
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
สร้างความตระหนัก
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
ของคุณค่าทางภาษาไทย อนุรักษ์
รู้ถูกรู้ผิด
สืบทอด และเผยแพร่ภาษาไทย
มีชีวิตที่สดใส
ให้แก่ลูกศิษย์ทั้งในและต่างประเทศ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ขณะที่เป็นข้าราชการครู
เพื่อเป็นแรงใจ
สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ให้ครู รู้ถูกรู้ผิด
ได้ฝึกซ้อมนักเรียนระดับประถมศึกษา
มีชีวิตที่ก้าวไกล
และระดับมัธยมศึกษา จนได้รับรางวัล
เป็นคนที่ดีให้ได้
มากกว่าหนึ่งร้อย รางวัล
นั่นคือรางวัลให้คร
ขณะที่ดำรงตำแหน่งอาจารย์ระดับอุดมศึกษานั้น
ู
ก็ได้ฝึกซ้อมนักศึกษาจนได้รับรางวัลชนะเลิศการอ่านออกเสียงในระดับอุดมศึกษา โครงการธนชาติริเริ่มเติมเอกลักษณ์ไทย ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ยังสอนภาษาไทยให้แก่นักศึกษาประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน ซึ่งเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน นับว่าเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านภาษาไทย
บนว่า คือความปรารถนาด
ให้แก่ชาวต่างชาติให้ได้เห็นีคุณค่าของภาษาไทยมากยิ่งขึ้น
ใช้ความเมตตาปราณี
ผลงานวิจัยและผลงานทางวิชาการ
คอยชี้หนทางเดินให้
ได้สร้างผลงานวิจัยและผลงานทางวิชาการจำนวนหลายเรื่อง
ร้อยเนื้อพันหนัก กลั่นเป็นรัก และห่วงใย
ทั้งได้รับทุนจากสถาบันอุดมศึกษา
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
และจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
เป็นคนผู้ให้วิชา
วช อาทิ การพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมครูภาษาไทยระดับประถมศึกษา
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู
เพื่อเสริมสร้างคติธรรมสำหรับนักเรียน
เพียรเพื่อการเรียนรู้
ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้วรรณกรรมท้องถิ่นอีสาน
ยังสู้ยังสอนด้วยเวลา
ร่วมกับกระบวนการโค้ชโรงเรียนในสังกัดศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ
หัวหน้าโครงการวิจัย ได้รับทุนวิจัยมุ่งเป้าหมายจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
การพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม
ความห่วงใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
เสริมสร้างความสามารถการจัดการเรียนรู้สำหรับครูภาษาไทยระดับประถมศึกษา
แต่อยู่ในวันที่รู้
เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านและเขียนภาษาไทยของนักเรียน
ว่าศิษย์ จ้างลำแกร่ง
โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน
ยังพายสุดแรงที่มี
ร่วมกับกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
ได้รับทุนวิจัย จากภาควิชาหลักสูตรและวิธีสอนคณะศึกษาศาสตร์
คนคือศิษย์
มหาวิทยาลัยศิลปากร
ตลอดชีวิตของครู
การสำรวจและการสังเคราะห์งานวิจัย
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
การสอนอ่านและเขียนภาษาไทย
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
ในระดับประถมศึกษา ผู้ร่วมวิจัย
ถูกรู้ผิด
ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกว
มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครู
นวัตกรรมด้านการเรียนการสอน นวัตกรรมลำดับที่หนึ่ง ผลงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ เรื่อง การพัฒนาหลักสูตร ฝึกอบรมเสริมสร้างความสามารถ การจัดการเรียนรู้สำหรับครูภาษาไทยระดับประถมศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการอ่าน และเขียนภาษาไทยของนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐาน ร่วมกับชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้รับทุนสนับสนุนจากภาควิชาหลักสูตรและวิธีสอน มหาวิทยาลัยศิลปากร ระเบียบวิธีวิจัย การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยและพัฒนา เป็นการวิจัยแบบผสมผสาน วิธีใช้แบบแผนการวิจัยแบบสองระยะต่อเนื่อง โดยเริ่มจากการใช้วิธีการวิจัยเชิงคุณภาพ และต่อด้วยวิธีการวิจัยเชิงปริมาณอย่างต่อเนื่อง มีกระบวนการ สี่ ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่ง การศึกษาข้อมูลพื้นฐาน และหาความต้องการจำเป็น ขั้นตอนที่สอง การออกแบบพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม ขั้นตอนที่สาม การนำหลักสูตรไปทดลองใช้ ขั้นตอนที่สี่ การประเมินและปรับปรุงหลักสูตร
แรงใจ
วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพความต้องการจำเป็นในการพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม สอง เพื่อออกแบบและพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม สาม เพื่อทดลองใช้หลักสูตรฝึกอบรม สี่ เพื่อประเมินผลหลักสูตรฝึกอบรม กระบวนการทดลอง ระยะที่หนึ่ง การอบรม เทรนนิ่ง จัดอบรมให้กับครูภาษาไทย ระดับประถมศึกษาปีที่ สองถึงสี่ ที่กำลังสอนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงสี่ เป็นเวลา สี่ วัน วันละ หก ชั่วโมง รวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะที่สอง การใช้กระบวนการชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ผู้วิจัยได้ใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อให้ครูผู้สอน ผู้บริหาร ศึกษานิเทศ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้วิจัย ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านและเขียนของนักเรียน โดยใช้สมองเป็นฐาน
วิญญาณของ
ผลการศึกษา ผู้วิจัยได้รายงานผลการศึกษาตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย ดังนี้ หนึ่ง ผลการศึกษาข้อมูลพื้นฐาน และหาความต้องการจำเป็น
เหนื่อยกาย
สอง
ใจ
ผลการออกแบบและพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม สาม ผลการนำหลักสูตรไปทดลองใช้ รายงานผลเป็น สาม ประเด็นดังนี้ สามจุดหนึ่ง ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ของครูระดับประถมศึกษา ก่อนและหลังอบรม สามจุดสอง ความสามารถการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และความสามารถการจัดการเรียนรู้ของครูระดับประถมศึกษา สามจุดสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านและเขียนภาษาไทยของนักเรียนระดับประถมศึกษา
เชิดชู
สี่ ผลการประเมินและปรับปรุงหลักสูตร นวัตกรรมลำดับที่สอง ตำราเรื่อง การวิจัยเพื่อการเรียนการสอนภาษาไทย ผู้เขียนได้เขียนตำราเล่มนี้จากการที่สอนรายวิชาวิจัยเพื่อการเรียนการสอนภาษาไทยระดับปริญญาตรี และรายวิชาระเบียบวิธีวิจัยทางด้านภาษาไทยระดับปริญญาโท อีกทั้งจากประสบการณ์การเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิจัยทางภาษาไทย และอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ให้แก่นักศึกษาที่ทำวิจัยด้านการเรียนการสอนภาษาไทย ตลอดจนการตรวจผลงานทางวิชาการของข้าราชการครู เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิริยฐานะ ระดับชำนาญการพิเศษ และระดับเชี่ยวชาญทางภาษาไทย ตำราเล่มนี้เป็นตำราที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาหรือบุคคลที่สนใจ องค์ความรู้ในศาสตร์ของวิจัยทางการเรียนการสอนภาษาไทย และสามารถนำไปใช้ในการทำวิจัยต่อไป ประกอบไปด้วยจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด บท ดังนี้ บทที่หนึ่ง แนวคิดการวิจัยเพื่อการเรียนการสอนภาษาไทย บทที่สอง การทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง บทที่สาม การกำหนดปัญหาการวิจัยเพื่อการเรียนการสอนภาษาไทย บทที่สี่ การออกแบบและการวางแผนการวิจัย บทที่ห้า ตัวแปรและสมมติฐานการวิจัย บทที่หก ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง บทที่เจ็ด เทคนิควิธีและเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล บทที่แปด การวิเคราะห์ข้อมูล การวิจัยการเรียนการสอนภาษาไทย บทที่เก้า การเขียนโครงร่าง การวิจัยการเรียนการสอนภาษาไทย บทที่สิบ การเขียนรายงานวิจัยการเรียนการสอนภาษาไทย บทที่สิบเอ็ด การประเมินการวิจัย การเรียนการสอนภาษาไทย และจรรยาบรรณนักวิจัย ทั้งนี้องค์ประกอบของตำราแต่ละบทนั้น ประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้
ทุกคำบ่นว่า
หนึ่ง สาระสำคัญ
คือความปรารถนาด
สอง เนื้อหีา
ใช้ความเมตตาปราณี
สาม บทสรุป สี่
คอยชี้หนทางเดินไป
กิจกรรมท้ายบท ห้า รายการอ้างอิง
ร้อยเหนื่อยพัน หนัก
นวัตกรรมลำดับที่ สาม
และห่วงใย
เอกสารประกอบการสอนรายวิชาศิลปะการอ่าน
ใหญ่
เอกสารประกอบการสอนรายวิชาศิลปะการอ่าน The Art of Reading รหัสวิชา
จิตวิญญาณ
สี่หก ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ เล่มนี้ ได้เรียบเรียงขึ้นอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมเนื้อหาสาระรายวิชา ในหมวดวิชาบังคับตามหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต
ถึง
ภาษาไทย
ด้วย
หลักสูตร ห้า ปี
แรง
คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร
เหนื่อยกายและใจ
เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำคัญของผู้สอนในการใช้ประกอบการสอนนักศึกษาสาขาวิชาการสอนภาษาไทย
ถวาย
ชั้นปีที่หนึ่ง ภาคการศึกษาปลาย โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจในเนื้อหา และสามารถใช้ศาสตร์และศิลป์แห่งการอ่าน นำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีศักยภาพเอกสารประกอบการสอนเล่มนี้
สุด
ได้แบ่งเนื้อหาในการเรียนการสอนไว้ สิบเอ็ด บท
คนดีสุดแรง
ดังนี้ บทที่หนึ่ง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอ่าน
สิทธิ์
บทที่สอง
ตลอดชีวิต
ศิลปะการอ่านร้อยแก้ว อ่านในใจ
ชื่นชมเชิดชู
บทที่สาม ศิลปะการอ่านร้อยกรอง
ก็ได้
อ่านในใจ บทที่สี่ การอ่านจับใจความ
ชีวิต
บทที่ห้า
สด
การอ่านเชิงวิเคราะห์
สิ่งนั้น
บทที่หก
ฝัน
การอ่านตีความ
เป็นแรง
บทที่เจ็ด
ให้
การอ่านวิจารณ์ บทที่แปด การอ่านอย่างมีวิจารณญาณ บทที่เก้า การอ่านประเมินค่า บทที่สิบ การอ่านตีบท บทที่สิบเอ็ด ศิลปะการอ่านออกเสียง ร้อยแก้ว และร้อยกรอง ทั้งนี้ องค์ประกอบของเอกสารประกอบการสอนแต่ละบทนั้น ประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้ หนึ่ง
ความภูมิใจ
หัวเรื่อง
ที่ได้อยู่ใน
สอง
พานไหว้ครู
แนวคิด สาม
อยู่
วัตถุประสงค์ สี่
ว่า
เนื้อหาสาระ
ไปได้
ห้า บทสรุป
เรือจ้างลำแกร่ง
หก กิจกรรมท้ายบท
ยังพายสุดแรงที่
เจ็ด รายการอ้างอิง
พ่อพินแม่พิน
อาจารย์ดอกเตอร์ณัฐกิจสิริวัฒนาธากุล
พินคนดีสุดแรง
เป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
คนคือ
ทุ่มเทเสียสละเพื่อลูกศิษย์ทุกคน
ตลอดชีวิต
จากประสบการณ์สอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับปริญญาเอก
เชิดชู ต้องให้
และมีโอกาสได้เป็นวิทยากรบรรยายให้กับสถาบันและหน่วยงานต่างๆทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย
สิ่งนั้น
ปัจจุบัน มีลูกศิษย์หลายหมื่นคนทั่วประเทศไทย
แรง
โดยมีคติพจน์ประจำใจที่ว่า เมื่อสอนด้วยใจรัก
มี
แม้จะหนักก็เบาลงแล้วครึ่งหนึ่ง
เป็นคน